เพลงมันได้โบเมลดาเต้นอาฟเตอร์ปาร์ตี้งานแต่งเบนซ์ปุณยพร เต้นแบบลืมลุคนางเอก บรรยากาศงานอาฟเตอร์ปาร์ตี้ฉลองงานแต่งของนักแสดงสาวเบนซ์ปุณยพร กับเจ้าบ่าวแกร็บวิทนาถที่โรงแรมดังในพัทยาต้องบอกว่าบรรยากาศฉลองวิวาห์นั้นมีเพื่อนพ้องคนดังในแวดวงบันเทิงเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่น รวมถึงคู่รักพระเอกนางเอกสายฮาอเล็กธีรเดชกับโบเมลดาที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วย และในโมเมนต์ของบรรยากาศอาฟเตอร์ปาร์ตี้ต้องบอกว่าโบเมลดานั้นม่วนจอยเป็นที่สุดถอดรองเท้าแดนทั้งโยกและสะบัดขึ้นเต้นบนเวทีกับบอยพีทเมเกอร์ที่สร้างสีสันในงานเรียกว่าเพลงไหนนั้นเธอก็มันได้ตลอดสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับและแฟนหนุ่มเป็นอย่างมากค่ะเรียกว่านานๆจะได้เห็นสักครั้งนะคะกับลีลาการเต้นที่สุดเหวี่ยงของสาวโบเมลดาในครั้งนี้นะคะเป็นการสร้างสีสันให้กับงานฉลองวิวาห์ของเบนซ์ปุณยพรในอีกรูปแบบหนึ่งก็ว่าได้ค่ะและลีลาการเต้นของเธอนั้นจะสนุกสุดเหวี่ยงแค่ไหนนั้นเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ